ก่อไฟไฟก็ไม่อยากจะติดครับ จะเชื่อมมะยมหน่อยครับ ต้องใช้เครื่องมือรุ่นพิเศษช่วยครับ นี่ครับเทอร์โบได พัดลมเลยครับ เขาจุดไม่ติดก็บอกว่าติด เตาฟืนนี่ค่อนข้างจะจุดยากครับ ไม่เหมือนเตาถ่าน
ไอ้กระทะไอ้นั่นกูไปไหน
ถ้าอะไร
จะตัดก็เสียดายมันก็ขัดแล้วมันก็ใช้ได้
อย่าไปตัดเลย
เฮ้ยช่วงตัด
เดี๋ยวทำ ยื่นออกไปนู่นน่ะ ยื่นออกไปแล้วก็ไปทำก่อทำเตาข้างนอก
อะไร
ทำเตาฟืนนี่แหละ เอาเหล็กวนๆมาเดี๋ยวเดี๋ยวก่ออิฐ บล็อกรอบ เดี๋ยวทำให้ อิฐบล็อกฝั่งละสองก้อนแล้วก็ ทำตะแกรงไว้ตรงกลางกับวางได้ โอ้ย
ไม่ใช่ปูทำปลาก็เดี๋ยวบ่นอีก
ไฟลุกแล้วครับตอนนี้
นั่งทำปลาไป ต้มยำหมดเนี่ยไอ้ช่อนสองตัวไอ้นี่ห้าตัว เขียน เออ
อ้าวโหควยหนาว ไปนอนเลยไป
มันหลับนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวไปอุ้มหลับก็
นอนดูหู
หมอยาบอก
นี่ครับกับข้าวของเราวันพรุ่งนี้ ทำไว้เย็นนี้ครับ ก็มีปลาช่อนปลานิลครับผม ปลาช่อนก็ ในคลองครับ
อืม
มันยังดิ้นได้อยู่ครับ ส่วนอีกฝั่งนี้ก็ กำลังเชื่อมมะยมครับผม เดี๋ยวดูเชื่อมมะยมไปก่อนนะครับ ว่าหน้าตาจะน่ากินไหม ปลาไหลขึ้นก่อน
นี่ เนี่ย มันบันแดง
เออ อันเนี้ย เนี่ย เอา นี่เอานี่ ช้อนเนี่ยอันนี้
ห่อหมกมั้ง แต่ช่อนเนี่ย
เอา มันจะเรียกไปยังไง ตอนแรกไม่บอกว่าซื้อที่บอก
โอ้ไม่ได้ทำพรุ่งนี้
โอ้ ทำไว้ก่อน ก็ได้
บาย บาย
เอา ยุง ยุงมานั่งนี่เล่นนี่นี่เล่นรถโถนี่มา เร็วนั่งตรงยุงมาเอาโน้ตมา เร็ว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 ยุงกัดตูแล้วยุงกัดตูกัดตูกัดตูยุงกัดตูยุงกัดตูยุงกัดตู นั่งตรงนี้ยุงไม่กัด เอานั่งลงลูกเออ กินนมไปขวดนึงแล้วนี่นมไปไหนอ่ะ
อันนั้นขวดเก่า
อืม
ขวดที่มาจากแม่นู่นเนี่ย
อืม
เนี่ยปลานิลน่ะมันยังโตไม่เต็มที่เนื้อมันยังอ่อนอยู่เนี่ย
อ๋อตัวใหญ่กว่านี้
แต่มัน แต่มันโตเร็วเฉยๆเนี่ย
เออ
บาย
ปลา
มันเหมือนปลามันอิ่มจัดไป
บายไหล
ปลา
เหมือนกับปลาบ่อ
ไหล
ปลา
นู้นเลยเนื้อปลา
บาย ตูด
อืม
เหมือนกับเนื้อปลาบ่อนนี่ปลาตัวกลมบล็อกเลย
บอก บอก
บอก รู้จักบอก อย่าไปจับลูก ปู่ก็ถ่ายอยู่
ด้วย
อ้าว รถไปนั่นรถถอยหลังอ่ะ
ลองกอง กิน บอก
อืม
ปลามันตัวกลมนะ ถ้าปลามันไม่ตัวกลมอ่ะ มันจะเป็นปลาไม่อ้วน
บวย
นี่กลมบล็อก
อ้วน อ้วน
บอก
บัก บัก อืม รู้จักด้วยอ้วน
เอาใส่อะไรอ่ะ ไม่เดินไป เดินไปสารแล้วก็เสียบไว้ตรงต้นมะขาม
บอก
บัก
บอก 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 บอก
บัก
บอก
บัก บัก
ต้องไปต่อก๊อกน้ำไว้ข้างนอก
บอกบอก
เอาไว้ล้าง
ข้างตรงยุงยุงก็กัดหนูเลย แล้วผมก็ออกมาฝ่าย เดี๋ยวเราเข้าไป อย่าเชื่อสิ นี่ยกอย่าเชื่อ ไม่เอาเดี๋ยวใหม่ เอายามา ยามาสิ เปิดตู้เย็น เอาถังมายา เอาถังน้ำมา ยกถังน้ำมาก่อน
นี่ครับผม
มันเอาหมดเลย พอแล้วลูกไอ้ตัวนี้ไม่กิน
รวบรัดตัดใจความครับ
มันไม่เคยกิน
ให้เห็นทำเสร็จแล้วเลยครับ ง่ายดี
เอา
เผื่อชุมชนก็ได้ครับ
เดิน บาย
เนี่ยครับ
พอมา
ใส่เข่งใส่ตะกร้าปลาช่อนฝั่งนี้ครับ ปลาช่อนนี่ผมว่าจะเอาไว้ทำห่อหมกนะครับ ห่อหมกปลาช่อน ปลานิลก็จะต้มยำพรุ่งนี้ ปลาช่อนอาจจะเป็นวันอื่นครับเพราะวันนี้เราซื้อกะทิไม่ทัน
มา มาปิด
นะครับผมตามนั้นนะ ส่วนฝั่งนี้ก็ เชื่อมมะยมอยู่ครับ ที่เก็บมาแล้วครับ โอ้เนี่ยครับ สังเกตหัวครับ ชื่อนี้หัวนี้มีหัวฟูอยู่คนเดียวครับ ไปครับ เดี๋ยวรอ มะยมเชื่อมก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ดู ทรมานนะครับ นี่เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ เนี่ยมะยมเชื่อม เป็นชั่วโมงเลยครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ <laughs> เอาผ้าคลุมไปดิเอาผ้าคลุมไปดิผ้ารัดนุ่งผ้าดิดิ ก็ทำกินกันแบบบ้านๆครับ หิวอยากอะไรก็ทำเอาของเรามี ซื้อเข้ามากก็ไม่ไหวครับ เห็นไหมครับเนี่ย ใกล้จะได้เต็มที่แล้วครับ ผมก็ไม่อยากจะซูมแล้วครับกลางคืนเนี่ยมันยิบยับยิบยับ อ่าคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมทุกครับ
สวัสดี สวัสดีครับเร็ว
ทุกก่อน
สวัสดีครับ
ทุกครับสวัสดีครับครับผมไปแล้วครับเจอกันคลิปใหม่ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บหน่อย
ตรงจุ๊บตรงจูบไหม
ส่งจุ๊บหน่อย ส่งจุ๊บบ๊ายบายด้วย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่นะครับ
น่ะ
ไม่ทำแล้วครับห่อหมก เปลี่ยนจากห่อหมก มาเป็นผัดพริก ไปกินที่ทำงานเช้าเลยครับ เปิดหม้อหน่อย อ่านี่ก็ต้มยำปลาครับ ต้มยำปลานิลเมื่อวานเนี่ยครับ ที่ผมทำมาแหละ อ่า ล้างเดือดเลยครับหน้าตาน่ากินเลยครับ แล้วนี่ก็ จะเรียกมะยมกวนก็ได้นะครับหรือจะเรียกมะยมเชื่อมก็ได้ครับ ทั้งสองอย่างครับ โอ้หน้าตาน่ากินเลยครับ ไปครับ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละผมเตรียมตัวทำงานก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ